สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปถักดอกไซส์ใหญ่ ep สาม นะคะ ep สาม ก็จะเป็นการทำกลีบ กลีบซ้อนนี้ค่ะกลีบซ้อน แอดมินขออนุญาตเปลี่ยนไหมนะคะ วิธีการทำกลีบซ้อนก็คือเราจะขึ้นห่วงให้มันสับหว่าง สับหว่าง มันก็จะเป็นเป็นดอกเล็กแบบนี้เนาะจะสับหว่างกับดอกใหญ่อะค่ะก็จะขึ้นห่วงเหมือนเดิมอะค่ะ ขึ้นห่วงก็คือขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่ห้านะคะ ขึ้นโซ่ห้านะคะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า จิ้มลงให้มันสับหว่างกับ ระหว่าง ระหว่างดอกนะคะจะเป็นตรงนี้เนาะ สับหว่างกัน ก็เหมือนเดิมอะค่ะทำ ทำโซ่ไว้ห้า ห้าห่วง ห่วงละห้าโซ่ หนึ่งสองสาม สี่ห้า มันก็แพทเดิมอะค่ะแพทเดิมกับ กับดอก ดอกข้างนอกอะเนาะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแค่ไซส์ค่ะเปลี่ยนแค่ขนาดไซส์ให้มันเล็กลงจากที่ตัวข้างนอกเราขึ้นโซ่สิบสามข้างในแอดก็จะขึ้นโซ่เป็นสักสิบหลักหรือเก้าหลักอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า ได้ห้าห่วงแล้วนะคะก็จะถักเอ็กเข้าไปในตรงกลางก่อน ถักโซ่ขึ้น สักเก้าแล้วกันค่ะหนึ่งสองสาม เอ้ยเหรอ สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะเพื่อที่ต้องการให้ดอกมันเล็กลงมันจะได้ดูไม่ จะเป็นเก้าเป็นสิบก็ได้ค่ะ ถักกลับ ทำเหมือนแพทเดิมเปลี่ยนแค่ขนาดของโซ่อะค่ะ จากรอบแรกโซ่เราขึ้นต้นเป็นสิบสามอันนี้ตัวกลีบดอกเล็กแอดจะขึ้นเป็นแค่เก้าโซ่ค่ะ เก้าโซ่จะได้ทั้งหมด กี่หลักเดี๋ยวลองนับดูก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลักค่ะ หลักที่เจ็ด เราจะ ควักเลยนะคะแล้วก็ลงห่วงตรงกลางค่ะ พลิกกลับค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง การถักงานข้างหลังกล้องเนี่ย มันค่อนข้างจะถักยาก เพื่อนๆสามารถปรับแพทตัวนี้ได้เลยนะคะ แต่วิธีการของการขึ้นกลีบดอกมันก็จะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถปรับตรงเกสรให้มันหลากหลายได้ค่ะ พอได้รอบที่สองนะคะ เราจะถักโซ่ขึ้นไปห้าค่ะ นี่ก็เป็นขึ้นโซ่ห้านะคะ ถักกลับค่ะ ห้า หนึ่ง สอง สาม ได้สามหลักแล้วนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง ตรงกลางจะได้เป็นสิบสอง นี่ค่ะ พลิกกลับ แพทเดิมค่ะ แพทเดิม แตกต่างแค่ ตอนขึ้นโซ่แค่นั้นแหละค่ะ งานแพทดอกแพทนี้สามารถเอาไป ไปขึ้นเป็น เป็นงานส่วนหนึ่งของของของไอของเสื้อไอริสอะค่ะ ก็จะแลสวยงามแล้วก็ ดอกมันค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วเราก็หา ไซส์ดอกเล็ก ไซส์ดอกเล็กอย่างที่ ช่องเคยทำไว้ให้อะค่ะ เอาดอกเล็กสักแบบหนึ่ง แล้วก็เลือกใบสวยๆสักใบหนึ่งถักแซมๆเข้าไปแล้วก็มาขึ้นงานได้เลยค่ะ แพทจะเหมือนเดิมต่างแค่การขึ้นโซ่ ก็คือมันจะมีอยู่ทั้งหมดน่ะ เจ็ดรอบนะคะ คือรอบสอง รอบข้างเนี่ย รอบข้างของดอกเนี่ยจะมีสอง ได้รอบที่ห้าแล้วค่ะ พลิกกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คือฝั่งนู้นได้เจ็ด ฝั่งนี้ก็ได้เจ็ดนะคะ แต่มันจะรวมกับกับโซ่ที่เป็นครอบก็จะเป็นแปดค่ะ ขากลับเราก็จะถักแปดเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ถ้าไหมไม่ค่อยสวยก็จะ งานก็จะ ไม่ค่อยเรียบนิดนึง พอเอาไปรีดแล้วก็จะสวยค่ะเพื่อน เนี่ยงานตัวนี้ต้องรีดค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ